วันพฤหัสบดีที่ 31 กรกฎาคม 2568 มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2568 โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.วีรพลทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นประธานในพิธี ทั้งนี้ได้มีพิธีวางพานดอกไม้ธูปเทียน คารวะอำมาตย์โทพระช่วงเกษตรศิลปการ ผู้ก่อตั้งและอาจารย์ใหญ่คนแรกศาสตราจารย์ดร.วิภาสบุญศรีวังซ้าย อธิการบดีคนแรก เพื่อรำลึกถึงปูชนียบุคคลสำคัญของแม่โจ้ จากนั้นได้ประกอบพิธีไหว้ครูตามลำดับ ซึ่งแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์ โดยมีคณะผู้บริหารอาจารย์อาวุโส คณาจารย์จากทุกคณะทุกวิทยาลัยเข้าร่วมพิธี ณ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้ สำหรับแม่โจ้ได้มีการจัดพิธีไหว้ครูครั้งแรกเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2477 ซึ่งเป็นวันเปิดเรียนวันแรกของโรงเรียนฝึกหัดครูประถมกสิกรรมภาคเหนือ ได้เชิญข้าหลวงประจำจังหวัดและธรรมการจังหวัดมาให้โอวาท ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ถูกจารึกเป็นประวัติศาสตร์อันสำคัญ ถือเป็นจุดกำเนิดแม่โจ้และพัฒนาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันและโอกาสเดียวกันนี้มหาวิทยาลัยมีพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติให้แก่อาจารย์ดีเด่นและบุคลากรสายสนับสนุนวิชาการดีเด่นประจำปี 2567 รวมจำนวน 7 ท่าน และรางวัลนักศึกษาผลการเรียนดีเยี่ยมและกิจกรรมดีเด่นจำนวน 63 คน ถือเป็นการยกย่องสร้างขวัญและกำลังใจให้นักศึกษาและบุคลากรอันทรงคุณค่า ซึ่งเป็นอีกฟันเฟืองสำคัญที่ร่วมกันขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยให้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง